สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการหารเศษส่วน สาระสำคัญ มาดูกันเลยนะคะ การหารเศษส่วนด้วยเศษส่วน หาผลหารได้จากการคูณเศษส่วนที่เป็นตัวตั้งกับส่วนกลับของตัวหาร จุดประสงค์การเรียนรู้ หาผลหารของเศษส่วนได้ สามารถอธิบายที่มาของคำตอบได้ กิจกรรมการเรียนรู้ มารู้จักเศษส่วนกัน เราจะใช้จำนวนนับสำหรับการนับสิ่งของ เช่น ขนมเค้ก1ชิ้น ขนมเค้ก2ชิ้น ขนมเค้ก3ชิ้น จำนวนนับคือจำนวนเต็มตั้งแต่ 1 2 3 เป็นต้น ถ้าเป็นขนมเค้กที่ไม่ใช่จำนวนเต็มจะนับอย่างไรคะ ติ๊กต๊อก จากภาพนะคะ จะเห็นได้ว่ามีขนมเค้กชิ้นที่ 1 ขนมเค้กชิ้นที่ 2 และขนมเค้กชิ้นที่ 3 นะคะ ซึ่งขนมเค้กชิ้นที่ 1 นะคะ เป็นจำนวนเต็ม เพราะมีเค้กเต็มชิ้น ส่วนขนมเค้กชิ้นที่ 2 และ 3 นะคะ ไม่ใช่จำนวนเต็ม เพราะมีเค้กไม่เต็มชิ้นค่ะ ดังนั้นจำเป็นต้องมีตัวเลขที่เขียนแทนเพื่อสื่อให้รู้ว่าเค้กชิ้นที่ 2 และชิ้นที่ 3 ไม่ได้เป็นเค้กเต็มชิ้นค่ะ และสามารถบอกปริมาณเค้กที่อยู่ในภาพได้นะคะ นั่นคือเลขเศษส่วน นำเค้ก1ชิ้นมาแบ่งเป็น 4 ส่วนเท่าๆกัน ส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 ส่วนที่ 3 และส่วนที่ 4 ค่ะ จากภาพนะคะ เราจะหยิบเค้กออกจากถาด 1 ส่วนจากทั้งหมด 4 ส่วนทำให้นะคะในถาดนะคะ เหลือเค้กแค่ 3 ส่วน ดังนั้นนะคะ เราจะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ นั่นก็คือเศษ3ส่วน4ค่ะ เนื่องจาก 3 นะคะ คือเค้กที่เหลืออยู่ในถาด และ 4 นะคะ คือจำนวนเค้กทั้งหมดค่ะ รูปแบบของเศษส่วนนะคะ 3 คือตัวเศษ ส่วน 4 นะคะ คือตัวส่วนค่ะ ซึ่งอ่านว่าเศษ3ส่วน4ค่ะ จากภาพนะคะ จะเห็นได้ว่ามีเค้กในถาด 4 ส่วน จากทั้งหมด 4 ส่วนทำให้สามารถเขียนเป็นรูปเศษส่วนได้ก็คือเศษ4ส่วน4ค่ะ ถัดไปนะคะในถาดนะคะมีเค้ก3ส่วนจากทั้งหมด 4 ส่วน สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้คือเศษ3ส่วน4ค่ะ ถัดไปนะคะ ในถาดนะคะมีเค้ก2ส่วนจากทั้งหมด 4 ส่วน สามารถเขียนเป็นรูปเศษส่วนได้คือเศษ2ส่วน4ค่ะ ภาพถัดไปนะคะ ในถาดนะคะจะมีเค้ก1ส่วน จากทั้งหมด4ส่วน สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้คือ เศษ1ส่วน4ค่ะ ถัดไปนะคะ จะเห็นได้ว่าในถาดไม่มีเค้กอยู่นะคะ จากทั้งหมด4ส่วน สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้คือ เศษ0ส่วน4ค่ะ สำหรับตัวอย่างคำตอบนะคะ 0 ส่วน a เมื่อ a คือจำนวนใดๆ คำตอบที่ได้ก็คือ 0 แต่ a ส่วน 0 คำตอบที่ได้ก็คือหาค่าไม่ได้ค่ะ เนื่องจากตัวส่วนไม่สามารถเป็น0ได้ค่ะ การหารคือการทำให้ลดครั้งละเท่าๆกัน สัญลักษณ์ที่ใช้คือเครื่องหมายหาร ดังรูปค่ะ ซึ่งเครื่องหมายหารจะใช้เขียนในรูปของประโยคสัญลักษณ์ค่ะ
ตัวอย่างเช่นนะคะ 6 หารด้วย 2 เท่ากับ 3 ลบ 6 หารด้วย 2 เท่ากับลบ 3 6 หารด้วยลบ 2 เท่ากับลบ 3 และลบ 6 หารด้วยลบ 2 เท่ากับ 3 ค่ะ การหารที่มีเครื่องหมายเหมือนกันนะคะ 6 หารด้วย 2 นะคะ จะเท่ากับ 6 หาร 2 จะเท่ากับ 3 ค่ะ และลบ 6 หารด้วยลบ 2 นะคะ เครื่องหมายจะเป็นบวกเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือ 6 หาร 2 จะเท่ากับ 3 ค่ะ เมื่อเครื่องหมายเหมือนกันนะคะ ทั้งตัวตั้งและตัวหารนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นบวกค่ะ ในการหารที่มีเครื่องหมายต่างกันนะคะ จะได้ว่าลบ 6 หาร 2 เท่ากับลบของ 6 หารด้วย 2 จะเท่ากับลบ 3 ซึ่งเมื่อเครื่องหมายต่างกันนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานั่นก็คือเป็นลบค่ะ ในตำนองเดียวกันนะคะ เศษส่วนเราสามารถมองให้อยู่ในรูปของการหารได้ค่ะ จากตัวอย่างนะคะ จะสังเกตว่าลบ2ส่วน5นั่นก็คือลบ2หาร5จะเท่ากับลบของเศษ2ส่วน5ค่ะ และเศษ2ส่วนลบ5นั่นก็คือ2หารด้วยลบ5จะเท่ากับลบของเศษ2ส่วน5ค่ะ จะเห็นว่านะคะ ถ้าเกิดเครื่องหมายลบของเรานะคะ อยู่ในตัวเศษหรือว่าอยู่ในตัวส่วนนะคะ มันก็จะทำให้ค่าเศษส่วนเป็นลบค่ะ ในการหารเศษส่วนนะคะ เราจะต้องรู้จักส่วนกลับของเศษส่วนค่ะ ส่วนกลับของเศษ1ส่วน2นั่นก็คือ2นะคะ เนื่องจาก2มีส่วนเป็น1ค่ะ ส่วนกลับของลบเศษ5ส่วน7นะคะ นั่นก็คือลบของเศษ7ส่วน5ค่ะ และส่วนกลับของลบ1นะคะ นั่นก็คือลบ1ค่ะ เพราะว่าไม่ว่าส่วนกลับหรือว่าไม่เป็นส่วนกลับมันก็จะมีค่าเป็นลบ1เท่ากันค่ะ การหารเศษส่วนด้วยเศษส่วน เรามาดูตัวอย่างการหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนกันเลย
Let's go!
ตัวอย่างที่ 1 จงหาผลลัพธ์ของเศษ6ส่วน5หารด้วยเศษ3ส่วน2เท่ากับเท่าไหร่ เรามาคำนวณพร้อมๆกันเลย ในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะดูเครื่องหมายก่อน ถ้าเกิดว่าเครื่องหมายเหมือนกันนะคะคำตอบที่ได้นะคะจะเป็นจำนวนบวก ถ้าเกิดว่าเครื่องหมายต่างกันนะคะคำตอบที่ได้นะคะจะเป็นจำนวนลบค่ะ ในข้อนี้นะคะสังเกตว่าเครื่องหมายนะคะเป็นบวกทั้งตัวตั้งและตัวหารนะคะคำตอบที่ได้นะคะจึงเป็นจำนวนบวกค่ะ เราจะเรียกเศษ6ส่วน5ว่าตัวตั้งนะคะ และเรียกเศษ3ส่วน2ว่าตัวหาร การหารเศษส่วนนะคะสามารถคำนวณได้จากการเปลี่ยนเครื่องหมายหารนะคะเป็นเครื่องหมายคูณ จากนั้นนะคะกลับตัวเศษให้เป็นตัวส่วนค่ะ ในข้อนี้นะคะจะได้ว่าเศษ6ส่วน5หารด้วยเศษ3ส่วน2นะคะจะเท่ากับเศษ6ส่วน5คูณด้วยเศษ2ส่วน3นะคะ เนื่องจากว่าเศษ2ส่วน3นะคะคือส่วนกลับของเศษ3ส่วน2ซึ่งการหารนะคะสามารถเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของการคูณได้ดังนี้ค่ะ ซึ่งในการคูณเศษส่วนนะคะ เราก็จะคำนวณโดยการเอาตัวเศษคูณด้วยตัวเศษและตัวส่วนคูณด้วยตัวส่วนค่ะ ซึ่ง6คูณ2นะคะ นั่นก็คือ2เท่าของ6 5คูณ3นะคะคือ3เท่าของ5ซึ่งจะได้เท่ากับเศษ12ส่วน15ค่ะ จะเห็นว่า 12 และ 15 นะคะ มีตัวหารร่วมมาก นั่นก็คือหรมคือ 3 นะคะ ดังนั้นจึงสามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ โดยการนำ 12 หาร 3 นะคะ จะเท่ากับ 4 และ 15 หาร 3 นะคะ จะเท่ากับ 5 ซึ่งจะได้ผลลัพธ์นั่นก็คือเศษ4ส่วน5ค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ของเศษ6ส่วน5หารด้วยเศษ3ส่วน2นะคะ จะเท่ากับเศษ4ส่วน5ค่ะ ตัวอย่างที่ 2 จงหาผลลัพธ์ของ 20 หารด้วยเศษ8ส่วน9เท่ากับเท่าไหร่ 20 นะคะ นั่นก็คือ 20 ส่วน1นะคะ ซึ่งจะได้ว่า 20 หารเศษ8ส่วน9เท่ากับเศษ 20 ส่วน 1 คูณด้วยเศษ 9 ส่วน 8 นะคะ ซึ่งเศษ 9 ส่วน 8 นะคะ คือส่วนกลับของเศษ 8 ส่วน 9 ค่ะ ซึ่งจะได้เท่ากับ 20 คูณ 9 ส่วนด้วย 1 คูณ 8 นะคะ จะได้เท่ากับเศษ 180 ส่วน 8 นะคะ ซึ่งทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ จะได้เศษ 45 ส่วน 2 ค่ะ ผลลัพธ์นั่นก็คือ 20 หารเศษ 8 ส่วน 9 นะคะ จะเท่ากับเศษ 45 ส่วน 2 ค่ะ ตัวอย่างที่ 3 นะคะ จงหาผลลัพธ์ของเศษ 18 ส่วน 20 หารด้วยลบ3ส่วน 4 นะคะ ในข้อนี้นะคะสังเกตว่าเครื่องหมายของตัวตั้งนะคะ เป็นจำนวนบวก และเครื่องหมายของตัวหารนะคะ จะเป็นจำนวนลบ ดังนั้นนะคะคำตอบที่ได้นะคะ นั่นก็คือจะเป็นจำนวนลบค่ะ จะได้ว่าเศษ 18 ส่วน 20 หารด้วยลบ3ส่วน 4 นะคะ จะเท่ากับเศษ 18 ส่วน 20 คูณด้วยเศษ 4 ส่วนลบ3นะคะ เศษ 4 ส่วนลบ3นะคะ นั่นก็คือส่วนกลับของลบ3ส่วน 4 ค่ะ จะได้ว่า 18 คูณ 4 ส่วนด้วย 20 คูณด้วยลบ3ค่ะ จะเท่ากับเศษ 72 ส่วนด้วยลบ 60 ค่ะ ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ จะได้เท่ากับเศษ 18 ส่วนด้วยลบ 15 ค่ะ นั่นก็คือลบของเศษ 18 ส่วน 15 ค่ะ สรุปได้ว่าผลลัพธ์ของเศษ 18 ส่วน 20 หารด้วยลบ3ส่วน 4 นะคะ จะเท่ากับลบของเศษ 18 ส่วน 15 ค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 4 กันเลยนะคะ จงหาผลลัพธ์ของลบ123ส่วน 5 หารด้วยลบ2ส่วน 7 จะได้เท่ากับเท่าไหร่ สังเกตว่ามีเครื่องหมายลบเหมือนกันนะคะ ทำให้ได้ว่าลบ123ส่วน 5 หารด้วยลบ2ส่วน 7 นะคะ จะเท่ากับลบ123ส่วน 5 คูณด้วยเศษ 7 ส่วนลบ2ค่ะ ซึ่งเศษ 7 ส่วนลบ2นะคะ คือส่วนกลับของลบ2ส่วน 7 ค่ะ จะเท่ากับลบ123นะคะ คูณ 7 ส่วนด้วย 5 คูณลบ2ค่ะ ซึ่งจะได้ผลลัพธ์นั่นก็คือลบ861นะคะ ส่วนด้วยลบ10ค่ะ จะสังเกตว่ามีเครื่องหมายลบทั้งเศษและส่วนนะคะ ทำให้ค่าของมันนะคะ เป็นเครื่องหมายบวกค่ะ จะทำให้ได้คำตอบนะคะ นั่นก็คือเศษ 861 นะคะ ส่วน 10 ค่ะ สรุปได้ว่าผลลัพธ์ของลบ123ส่วน5นะคะ หารด้วยลบ2ส่วน7จะได้เท่ากับเศษ861ส่วน10ค่ะ
เกร็ดความรู้ การหารเศษส่วนด้วยเศษส่วน คือการคูณเศษส่วนด้วยส่วนกลับของตัวหาร ให้น้องๆทุกคนจำและนำไปใช้นะคะ การวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ 1. การตอบคำถามในห้องเรียน 2. การทำแบบฝึกหัด 3. การทำข้อสอบ
ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับการหารเศษส่วน เป็นไงบ้างคะ พวกพี่ก็หวังว่า การหารเศษส่วนนี้นะคะ จะมีประโยชน์แก่น้องๆ และก็สามารถนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปต่อยอดในรายวิชาถัดไปค่ะ
ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย